สรยุทธแท็กทีมโก๊ะตี๋ลอยกระทงตามกฎชาวเน็ตถามอยู่ที่ไหนจะตามไปเก็บผ่านวันลอยกระทงไปแล้วขอเก็บตกภาพน่ารักน่ารักของสรยุทธกับโก๊ะตี๋อารามบอยที่ทั้งสองทำตามมาตรการควบคุมโรคประกาศมาพร้อมเขียนแคปชั่นว่าลอยกระทงหกสี่ปีนี้กระทงน้ำแข็งแคสตัสครับลอยกระทงหกสี่ปฏิบัติตามมาตรการ แฮชแท็ก อย่าใกล้ขอบบ่อ แฮชแท็ก อย่าก้มไปลอยกระทงชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างสนุกสนานแต่ส่วนใหญ่อยากจะตามไปเก็บกระทงของทั้งคู่อาทิน่ารักน่าเอ็นดูทุกอย่างทั้งกระทงและท่าคนลอยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักมากเลยค่ะลอยที่ไหนคะอยากตามไปเก็บแคสตัสคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าก็นอนลอยไปเลยสิคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแพงมากกระทงแบบนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอยากไปลอยด้วยค่ะจะเอาแคสตัสขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ